สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วสำหรับ channel ของบอสหนิงนะคะ ส่งออกตลาดยุโรป วันนี้บอสหนิงจะมาให้ไอเดียความรู้นะคะ แล้วก็เฮากะมาพูดคุยกันเนาะนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยที่คิดจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศ แล้วก็บางคนย้ายมาแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าอ่ะรู้สึกแบบไหนรู้สึกเหมือนน้องคนนี้ค่ะนะคะ น้องคนนี้เขาบอกว่าคิดถึงเมืองไทยหลังย้ายมาอยู่ต่างประเทศไม่มีความสุขเจอปัญหาสารพัด อันนี้เขาลงข่าวในมติชนเลยนะคะ นี่ไปดูได้นะคะ ลงข่าวในมติชนเลย เพราะว่าน้องเขาระบายความในใจนะคะ แล้วเขาก็ทุกข์ใจมากๆ เพราะว่าเขาตัดสินใจย้ายมาทำงานที่ต่างประเทศกับครอบครัว นั่นก็คือสามีของน้องนะคะ แล้วตัวน้องเองแล้วก็ลูก สามีของน้องเป็นเชฟทำงานที่ร้านอาหาร คือเงินเดือนก็สูงแหละ แต่ทีเนี้ยน้องเขาก็รู้สึกว่าบ่มีความสุขเลยนะคะ แล้วก็เจอปัญหาสารพัด คือแบบนี้เนาะ ในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ย มันยากมากๆ ที่จะตอบได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ พอแค่นี้หรือไปต่อนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่เมืองไทย หรือเราอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันก็จะเจอปัญหาสารพัด แต่มันก็จะคนละรูปแบบ อันนี้ในมุมของบอสหนิงเนาะสำหรับคนที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วไม่มีปัญหาเลย อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งแหละนะคะเขามีครอบครัว support ทั้งสองทางก็คือทั้งฝั่งแฟนแล้วก็ฝั่งตัวของเขาเองแล้วก็น้องเขาก็คงจะโชคดีอะนะคะ คนที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยก็คือจะเป็นบุคคลที่โชคดีมากๆ แต่บอสหนิงจะบอกว่าก็คือ 1% ของโลกนะคะ คนที่ย้ายถิ่นฐานแล้วจะไม่เจอปัญหาอะไรเลย หลักๆ คือการปรับตัวนะคะ บอสหนิงก็จะเว้าประสบการณ์ของบอสหนิงแหละ บอสหนิงย้ายมาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆเนี่ยจะบอกว่าบอสหนิงน่ะทะเลาะกับแฟนนะคะ หนักหน่วงมากๆ หนักหน่วงจนแบบว่าหนักหน่วงจนเหมือนจะได้แบบจะได้เกือบหย่าร้างกันเลยนะคะ ซึ่งแฟนก็ไม่เข้าแฟนก็งงเหมือนกันว่าทำไมเราเปลี่ยนเป็นคนละคนนะคะ เราอยู่เมืองไทยเราก็จะเป็นผู้หญิงที่น่ารัก friendly นะคะ ไม่ขี้บ่น แต่พอเราย้ายมาอยู่ต่างประเทศทำไมเรากลายเป็นบุคคลที่แบบไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็จะแบบเหมือนดูเศร้าๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าเรากังวลอะไรนะคะ แต่เราก็จะมีความกังวลหนึ่งแหละต่อสู้กับอากาศ สภาพแวดล้อมอากาศที่นี่ก็จะมีอยู่ 4-5 ฤดู เดี๋ยวฝนตกอ่ะอีก 2 ชั่วโมงแดดออกอีก 3 ชั่วโมงลมพายุมา มัน เนาะเราเป็นคนเอเชียเราเคยอยู่กับความแบบ อุณหภูมิ 34 35 เต็มที่ก็ประมาณสัก32เนาะเฮาก็อยู่ใน อากาศที่แบบเป็นอากาศโซนร้อนน่ะเนาะนะคะเฮาก็ย้ายมาอยู่ประเทศที่มันแบบ 5-6 ฤดูใน1วันเนี่ยมันก็คือบ่ไหวแล้วร่างกายของเฮาอย่างที่2คือความกดดันในเรื่องของการปรับตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการอยู่การกินรวมทั้งสภาพแวดล้อมนะคะแล้วก็ ย้ายมาแล้วก็ย้ายมาอยู่กับครอบครัวแฟนน่ะเนาะนะคะเฮากะภาษาเฮาก็ยังบ่ทันได้เก่งปานใดแต่เฮาก็สามารถสื่อสารได้โชคดีที่บอสหนิงเรียนภาษาสเปนตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะไปลงคอร์สเรียนแล้วก็พอเรามาย้ายมาอยู่ต่างประเทศก็พอฟังเข้าใจแล้วก็สื่อสารได้ในระดับหนึ่งแต่ก็บ่ได้ถึงกับขั้นเก่ง แต่ก็สามารถที่จะฟังออกแล้วก็รู้เรื่องแต่นะคะก็จะมีความกดดันนิดๆเพราะว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเก็ตบ่คะคำว่าเริ่มต้นใหม่น่ะก็คือจากศูนย์ บางคนน่ะบ่ได้เริ่มจากศูนย์บางคนเริ่มจากติดลบเก็ตบ่คะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยใจจังทำไมมันมีปัญหาสารพัด แต่กะคือบอสหนิงบอกให้ฟังแหละค่ะว่า ก็ต้องระยะเวลา3เดือนเนี่ยคือมันน้อยมากๆเลยในการปรับตัวเนาะนะคะมันน้อยมากๆที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันไปต่อหรือพอแค่นี้มันแค่3เดือนเองน่ะ บอสหนิงอยู่สเปนเนี่ยนะคะเกือบจะ20ปีแล้ว ถามว่าบอสหนิงชินหรือยังคะยังไม่ชินค่ะยังบ่ชินเลยนะคะ ให้ชินมันชินไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของเราเก็ตไหมคะแต่บอสหนิงกะคันถามบอสหนิงว่าอยากอยู่ที่สเปนหรือว่าอยากอยู่เมืองไทยบอสหนิงก็จะตอบว่าบอสหนิงอยากอยู่ทั้งสองประเทศเพราะว่าบอสหนิงรู้สึกว่า สเปนเราก็รักเพราะว่าที่นี่เราก็มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะมี ครอบครัวที่น่ารักมีลูกๆคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่ของเฮาก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้ว เมืองไทยเราก็ชอบนะคะเพราะว่าเราเกิดที่นั่นมันก็ตอบยากนะคะว่า อยากอยู่ที่ไหนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะนะคะที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศหรือคนที่กำลังคิดว่าอยากจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยกับแฟนนะคะอยากจะมาหางานอยู่ผีถ้ำ พอคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามาทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะเราน่าจะมีรายได้ที่ เขาเอิ้นว่ามีเงินเดือนหลายกว่า เมืองไทยจริงๆอ่ะ รายได้เนี่ยหลายกว่าอยู่แล้วนะคะแต่ค่าครองชีพมันก็สูงนั่นแหละค่ะมันก็เฉลี่ยกันไปอะเนาะนะคะก็ สำหรับคนที่จะสามารถเก็บเงินได้ไวแล้วก็สร้างตัวได้ไวก็คือจะต้องมีคน support นะคะ มีคนรักไม่สำคัญเท่ากับคน support นะคะ ถ้าเฮามีคนที่ support ดีๆเนี่ยนะคะชีวิตของเฮาเนี่ยก็จะไปได้ไวค่ะทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยแต่ บอสหนิงขอยืนยันว่า บอสหนิง ก็ชอบต่างประเทศนะคะถ้าถามว่าให้บอสหนิงไปอยู่เมืองไทยเลยเนี่ยบอสหนิงก็คือสิบ่เอานะคะบอสหนิงก็ยังอยากจะอยู่ต่างประเทศเพราะว่าบอสหนิงรู้สึกว่า สวัสดิการหรือ สังคมนะคะแล้วก็คุณภาพชีวิตเนี่ย บอสหนิงก็ยังชอบนะคะต่างประเทศ อยู่นะคะกับ เมืองไทยเนี่ยบอสหนิงก็ชอบคือกันบอสหนิงก็มักอยู่แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้บอสหนิงขอทั้งสองประเทศเลยดีกว่าเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสเนาะคือ คันเฮามีพาสปอร์ตต่างประเทศเนี่ย เนาะมีสัญชาติต่างประเทศเนี่ยเฮาสามารถที่จะเดินทางได้แทบจะทั่วโลกเลยไงประเทศนี้บ่ดีเฮาก็ย้ายไปประเทศอื่นแม่นบ่ล่ะอยู่สเปนเฮาบ่มักเฮาก็ไปอเมริกาเฮาบ่มักอเมริกาเฮาก็ไปออสเตรเลียก็ได้แม่นบ่คะเพราะฉะนั้น สร้างโอกาสทางเลือกให้กับตัวเองเยอะๆนะคะอย่าท้อ ให้จำไว้เสมอว่าอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วแต่งงานแล้ว คุณจะต้องใช้โอกาสตรงนั้นให้มันเป็นโอกาสทอง ให้ได้อย่างน้อยๆคุณจะต้องได้สัญชาตินะคะถ้าคุณได้สัญชาติโอกาสสิทธิการคุ้มครองต่างๆคุณจะได้ประโยชน์มากกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนบอสนิงการันตีเลยเด้อคุณต้องไปให้ถึงตรงนั้นอย่างหน่อยคุณมาแล้วคุณก็จะต้องตักตวงนะคะเอาให้ได้ อย่ายอมแพ้ คือเราจนมาทั้งชีวิตเราลำบากมาทั้งชีวิต เหนื่อยอีกสักนิดจะเป็นไรไปเนาะขอฝากไว้แค่นี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ